ทัวร์ยุโรป สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด Travel around by Shall We แปด วัน หก คืน มหัศจรรย์สแกนดิเนเวีย ล่องฟยอร์ด สัมผัสฤดูหนาวแห่งบอลติก ทีมงานดูแลดุจญาติมิตร โปรแกรม ZGARN สองหกศูนย์หนึ่ง ที เค ราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดประตูสู่ดินแดนสุดขั้วโลกเหนือ พิชิตฟยอร์ดที่ลึกที่สุดในโลก นั่งรถไฟสายโรแมนติก พร้อมดื่มด่ำความงามแห่งฤดูหนาวใน สาม ประเทศ สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก นี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่จะได้สัมผัสแก่นแท้ของสแกนดิเนเวีย ในช่วงเวลาที่งดงามที่สุด Travel around by Shall We นำเสนอทริป แปด วัน หก คืน ที่รวมเอาไฮไลท์ระดับโลก เข้ากับประสบการณ์การเดินทางที่หรูหราและไม่เหมือนใคร ให้คุณได้สัมผัสความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และความสง่างามของเมืองหลวงแห่งบอลติก ประสบการณ์สุดพิเศษและสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับ นอร์เวย์ ดินแดนแห่งฟยอร์ด มรดกโลกที่ต้องมาเห็นด้วยตาของคุณเอง หัวใจสำคัญของทริปนี้อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ ที่ซึ่งธรรมชาติสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอก หนึ่ง ล่องเรือชมซอเนฟยอร์ด ราชาแห่งฟยอร์ด คุณจะล่องเรือชมทัศนียภาพของฟยอร์ดที่ยาวและลึกที่สุดในโลก ซึ่งเป็นผลงานการกัดเซาะของธารน้ำแข็งมานับแสนปี วัตถุประสงค์ที่คุณจะได้รับ คือการดื่มด่ำความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยาอย่างใกล้ชิด และสัมผัสความสงบเงียบของหุบเขาลึก ที่ถูกโอบล้อมด้วยน้ำทะเลสีคราม การไปในช่วงฤดูหนาว จะมอบวิวทิวทัศน์ของภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ สร้างความรู้สึกโรแมนติกและน่าประทับใจยิ่งกว่า สอง นั่งรถไฟสายโรแมนติก ฟลัมสบานาเรลเวย์ นี่คือเส้นทางรถไฟที่ได้ชื่อว่าโรแมนติกที่สุดในโลก เราจะพาคุณไต่ระดับความสูงกว่า แปดร้อยหกสิบห้า เมตร ในระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร ผ่านอุโมงค์ที่ถูกขุดด้วยมือกว่า สิบแปด แห่ง ชมวิวทิวทัศน์ของภูเขาสูงชัน และแวะชมน้ำตกจอฟฟอเซนที่ยิ่งใหญ่ วัตถุประสงค์คือสัมผัสประสบการณ์การเดินทางที่น่าตื่นเต้น พร้อมชมทัศนียภาพของเทือกเขานอร์เวย์ที่หาชมไม่ได้จากที่อื่น สาม ซึมซับปรัชญาชีวิตที่อุทยานฟรอกเนอร์พาร์ค ชมงานประติมากรรมหินแกรนิตและทองแดงชิ้นเอกของกุสตาฟวิกเกแลนด์ โดยเฉพาะกลุ่มรูปสลักที่ชื่อว่าโมโนลิทที่สื่อถึงวัฏจักรในหนึ่งชีวิตของมนุษย์ ตั้งแต่เกิดจนตาย วัตถุประสงค์ คือชื่นชมงานศิลปะที่ลึกซึ้ง และได้แรงบันดาลใจจากความหมายของชีวิต Castle สวีเดนและเดนมาร์ก ความสง่างามของเมืองหลวงบอลติก สต็อกโฮล์ม สวีเดน ราชินีแห่งทะเลบอลติก เยี่ยมชมศาลาว่าการเมืองสต็อกโฮล์ม สถานที่จัดเลี้ยงรางวัลโนเบลอันทรงประเกียรติ และเข้าชมพิพิธภัณฑ์เรือรบโบราณวาซามิวเซียม ที่จะแสดงเรือรบโบราณสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่สมบูรณ์ที่สุดในโลก วัตถุประสงค์ คือเรียนรู้ประวัติศาสตร์การเดินเรือของชาวสแกนดิเนเวีย และชมสถาปัตยกรรมบาโรกอันวิจิตรการตา สอง ล่องเรือสำราญลุกส์ DFDS ข้ามคืน สัมผัสความหรูหราด้วยการเดินทางข้ามทะเล จากออสโล สู่โคเปนเฮเกน ด้วยเรือสำราญที่มีห้องพัก ร้านอาหารบุฟเฟ่สไตล์สแกนดิเนเวียน และร้านค้าปลอดภาษี วัตถุประสงค์ คือเดินทางอย่างสะดวกสบายพร้อมเพลิดเพลินกับอาหารมื้อพิเศษ และวิวทะเลบอลติกอันกว้างใหญ่ สาม โคเปนเฮเกน เดนมาร์ก ดินแดนแห่งเทพนิยาย ถ่ายภาพคู่กับรูปปั้นเงือกน้อย สัญลักษณ์แห่งเทพนิยายอันเป็นที่รัก ชมน้ำพุแห่งราชินีเกฟิออน ที่มีตำนานเล่าขานการสร้างแผ่นดินเดนมาร์ก และเดินเล่นชมอาคารสีสันสดใสที่ท่าเรือนูฮาว รวมถึงการช้อปปิ้งบนถนนสตรอก ถนนคนเดินที่ยาวที่สุดในโลก วัตถุประสงค์ คือตามรอยเทพนิยาย ชื่นชมสถาปัตยกรรมคลาสสิก และสัมผัสบรรยากาศอันมีชีวิตชีวาของเมืองหลวงเดนมาร์ก ในโปรแกรมนี้ไม่มีการไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เน้นการขอพรตามความเชื่อทางศาสนาโดยเฉพาะ แต่เป็นการเข้าชมสถานที่ทางศาสนาและประวัติศาสตร์ เพื่อชื่นชมความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมและเรื่องราวในอดีต สรุป สิ่งที่คุณจะได้รับและเหตุผลที่คุณไม่ควรพลาดทริปนี้ คุณจะได้รับประสบการณ์เหนือระดับที่รวมเอาที่สุดของนอร์เวย์ สวีเดน และเดนมาร์ก ไว้ในทริปเดียว คุณจะได้สัมผัสทั้งความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และความสง่างามทางวัฒนธรรม ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าขาน ทำไมถึงควรไป โปรแกรมนี้เดินทางในช่วงฤดูหนาว มกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สแกนดิเนเวียมีความสวยงามเป็นพิเศษ ด้วยบรรยากาศที่สงบ โรแมนติก และอบอุ่นในแบบฉบับของยุโรปเหนือ คุณจะได้สัมผัสความแตกต่างของวิวทิวทัศน์ที่ปกคลุมด้วยหิมะ ในเขตภูเขาของนอร์เวย์ ผสมผสานกับการเดินทางที่สะดวกสบายด้วยสายการบิน Turkish Airlines และบริการอาหารถึง สิบสาม มื้อ บรรยากาศที่จะได้รับและสิ่งที่โดดเด่น คุณจะได้สัมผัสความโรแมนติกของหิมะ และความหนาวเย็นที่แสนสบาย การเดินทางบนเรือสำราญข้ามคืนที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย รวมถึงความตื่นตาตื่นใจในการชมประวัติศาสตร์ที่ยังคงถูกรักษาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทริปนี้คือการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างการผจญภัยในธรรมชาติ และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ราคาทัวร์เริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ไม่รวมค่าวีซ่าเชงเก้น ห้าพันห้าร้อย บาท และค่าทิป สองพันห้าร้อย บาท รับจัดทัวร์กรุ๊ปเหมา กรุ๊ปส่วนตัว บริษัทแชวีทราเวลจำกัด ใบอนุญาตท่องเที่ยวเลขที่ ททท หนึ่งหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสอง โทร ศูนย์เก้าเจ็ด แปดแปดเก้า หนึ่งสี่ห้าห้า ไลน์ ไอ ดี เจ เก้าสี่หกสาม สนใจรีบทัก รีบจองเพื่อจารึกความทรงจำอันล้ำค่าในดินแดนสแกนดิเนเวียกับเราได้แล้ววันนี้